โดนวิ่งดื้อนัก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 เดินโดนมันนั่นล่ะ
ได้ไหม
นี่มาดื้อนัก
ได้ไหม ตัว โอ้
ดื้อนัก ขอผ้าจับ
ไอ้สักก็ไม่สัก
ดื้อนัก
โอ้โหไซส์นี้นะ
โอ้ย
ซาบิกิ
ระวังมือครับ
กินไปไม่รู้กี่ชุด
ระวังมือครับ
ไซส์นี้นะ20 กว่าตัวก็ คุยได้แล้ว
ครับ 20 กว่าตัวครับ
ไป
ไม่อายใคร
ครับ
โดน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 
ลูกมา
โดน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 สากประสากเอ้ย
โอ้ยกาใหญ่ตัวนี้ใหญ่
เอ้ย กำลังเลย เอ้ย
อะไรวะ
ระวังครับพ่อ โอ้ตัวนี้ใหญ่มากเลย
ตัวนี้ใหญ่
เนี่ยชอบ ใส่อย่างเงี้ยนะ เนาะ กินอย่างงี้นะโอ้ย
แน่นเปี้ยเลยอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ
กำลังมึนเลยอ่ะ อย่างเดียว ลุ้นกันต่อครับลุ้นกันต่อ ใช่ เฮ้ย ตัวแล้วสองตัวแล้ว ไอตัวนั้นเลยที่ว่ากัดหางกันมา ยกโชว์หน่อยลูกดูหน่อย นี่ กดเลย
สองตารวดเลย
เฮ้ยแค่ไม่เอาครีมมาครีมน้ำแดงนี่ เบ็ดตางได้สองตัวเอาแล้ว เก็บหอมรอมริบ
เก็บหอมรอมริบ
ปลาเหลืองครับเดี๋ยวเราจะทำการดองก่อน โอ้ย
โอ้
โอ้โหสัก
ปลาเหลืองปลาเหลือง ต้องการใช้สวย
เหลืองนั่นน่ะ อร่อย
เปิด เดี๋ยวเปิดห้องลูกให้กิน ได้ปลาแล้วกินข้าวได้แล้ว ตามธรรมเนียม
ตามทำ
ไม่ได้ปลาห้ามกินข้าว ไม่ได้ปลาแล้วกินข้าวได้แล้ว โอ้โห ปลาทูปลาทู โอ้ย ครับ แก้ว
โอ้มาตัวเดียวเลยไม่ได้มาสองตัว
ตัวเดียวก็เอา
เนี่ย
โอ้
มันรวมร่างกัน
สวย เฮ้ยกินแล้ว เบ็ดตาเดียวจะเอาสองตัว
ขวาผมไม่เป็น
เปลี่ยนเบ็ดแล้ว
เปลี่ยนเบ็ด <laughs> เอาคันของผมมาตกกันแล้ว <laughs> ลองดูได้หมุนได้ไหมคนซ้ายกับขวา
มันรวมร่างกันอย่างเงี้ยดีหน่อย
กี่ตัว
ตัวเดียว
ตัวเดียวก็เอานับหนึ่งนับหนึ่ง100 ทีก็100 ตัวแล้วครับ
เนี่ยนะเอาสองตัวรวมเป็นหนึ่งนี่ดีกว่า
แจ๋ว <laughs> ใส่สวย
ครับ
<laughs> รอเบ็ดใหญ่ด้วยอ่ะ มันดึงเข้าหิน ได้ไหม
ดึงเข้าไปข้างใน
มันดึงสัญชาตญาณของมันนะปลาเก๋าเนาะ ดีมันยังออกมาเอาออกได้อ่ะ เจอเบ็ดสลิงละมึงหนาวเลย
โอ้ยเขาดำอย่างเงี้ย
ครีมเอาเดี๋ยวครีมดีกว่า ออกได้เหรอ กี่ตัวไม่รู้เนี่ยแถๆเนี่ย
โอ้น่าจะหลายอยู่ โอ้ย
หนึ่งสองโอ้ปลัง
ตี โอ้ยลงคลิป
ปลังด้วย มาแล้ว
ไอ้แถบเหลืองนั่นไอ้แถบเหลืองนั้นมัน
มาเป็นพวง
เขาเรียกหางเหลืองใช่ไหม
ครับ
แล้วมันมีแบบ มันคนละสีเห็นป่ะแถบดำกับแถบทองอ่ะ
สี่ตัว
สี
สี่ตัว
1 3โอ้โห
สี่ตัว นี่ตัวหนึ่ง
โอ้โหอะไรวะนั่นน่ะ
<laughs>
ปลา
บาลังสาวบาลังสาว นี่ก็มันสิครับ
เมื่อกี้มันก็สวยมันหายไปไหนแล้ว เข้าพรรษาเขาไม่ตก
ได้ โอ้ยเนาะ ปลามันเป็นอาหาร
ก็นั่นแหละดิ
เราไม่หาคนอื่นก็หาเหมือนกัน
ผมว่าต้องเปลี่ยนเบ็ดแล้วมั้งเนี่ยเอาปลาเล็กก่อน
เอาอันนี้ก่อนเอาเยอะก่อน
ครับ
เดี๋ยวปลาใหญ่แล้วก็มานี่เอา อันนี้ไปทำปลาหวานอร่อยนะเนี่ย
ปลาอันนี้เขาเรียกอะไรปูแลเหรอ
ไอ้นี่ปลาไอ้นี่ครับปลาทุไอ้นี่ปลาทุลังครับ
หาง
ปลาลังอ่ะลายๆเงี้ย
หางเหลือง
นี่ปลาลัง
ปูรังหางเหลือง
ครับปลาลังจะเป็นอย่างนี้
เป็นลายขวาง
ครับ
นั่นแหละ
ไอ้เก๋า
ดำไหมดำไหม
ไอ้เก๋าไอ้เก๋าไอ้เก๋าเปล่าหรือปลาอะไรวะ
ดำไหม
เฮ้ยไอ้แถแล้วโอ้ยสาก ไอ้สากเนี่ย
โอ้ ย
ไอ้ หลุดมาดิ มาแล้วไอ้บล็อก
มาแล้วแล้วเนี่ยตัวนี้
โอ้ยโอ้ยสากบล็อกมาแล้วไปไหนแล้ว
สากมา
ไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่นี่อยู่เท้าอยู่เท้า
แม่งกินแต่เบ็ดนี่แหละตัวที่กินเบ็ดไหนกะไอ้นี่แหละไอ้ไซนี่แหละ
เนี่ย ผมอุตส่าห์เปลี่ยนเบ็ดแล้วนะ ทำใหม่อีกแล้ว
โอ้ยแม่งร้ายเนี่ย กินเบ็ดเขาดีนักเปลี่ยนก็ไม่ทัน
โอ้ยของอร่อยด้วยขอบคุณครับ
โอ้ยพอดีเลยเนาะ
พอดีอ่ะ ไปไปไปกลับ
<laughs> พอดีเลยนะ คุ้นๆนะเนาะเต็มมือดีกัน จับเสมือนเลย ภาษาครับ
เล็กไปน่ะ
<laughs> เล็กนะ โดนวิ่งดื้อนัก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 เดินโดนมันนั่นล่ะ
ได้ไหม ใช่ไหม
นี่มาดื้อนัก
ตัว โอ้
ดื้อนัก ก็พาจับ
ยอด
ไอ้สากครับไอ้สาก
ดื้อนัก
โอ้โหไซส์นี้นะ
โอ้ย
ซาบิกิ
ระวังมือครับ
กินไปไม่รู้กี่ชุด
ระวังมือครับ
ไซส์นี้นะ20 กว่าตัวก็ คุยได้แล้ว
ครับ 20 กว่าตัวครับ
ไป
ไม่อายใคร
ครับ
โดน
จุกแน่เลย
โดน มาเป็นฝูง มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวระวังเดี๋ยวเอาขึ้นก่อน
เดี๋ยว โอ้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาลอดไปทางไหน
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวผมเอาก่อน
นี่ผมจับให้
เดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวมันจะโดนสายขาด
จับ โอ้ตื่นนี่ว่ะ
ชี้หน้าหน่อยชี้หน้าหน่อยชี้
เดี๋ยว
มึง
อย่านะอย่านะ อย่านะ
หลอกกูไปหลายเส้นแล้วใช่ไหม
แล้วไอ้สากใหญ่นี่เขาเรียกว่าอะไรฮะ
ฮะ
สากใหญ่นี่เขาเรียกว่าอะไรฮะ
โดน กดดีไว้ กดดีไว้กดดีไว้ เอกเอาออกกัน แถมไปได้แล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยสีขนใหญ่
ไม่ใช่อีก
โอ้ยใหญ่ก็เอาขอให้ใหญ่
อันนี้อะไรนะ อันนี้อะไรอ่ะ
ฮะ สีขนครับ
โอ้โห
โอ้ตัวใหญ่เว้ย
หายากนะเนี่ยสีขนใหญ่แบบเนี้ย เอาแล้วพ่อ
แจ๋วแจ๋ว
โดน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 
ลูกมา
โดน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 สากประสากเอ้ย
โอ้สากใหญ่ตัวนี้ใหญ่
เอ้ย กำลังเลย เอ้ย
อะไรวะ
ระวังนะพ่อ โอ้ตัวนี้ใหญ่มากเลย
โอ้ตัวนี้ใหญ่
เดี๋ยว
จะจับได้ไหมเนี่ย
ได้
โอ้โหปรมาจารย์แล้วจับไม่ได้ <laughs> จับไม่ได้นี่เสียชื่อเลยนะเนี่ย
เอาละ
ตัวนี้ตัวใหญ่หน่อย โยนอย่างเดียวมันพระเจ้าค่ะ
จะส่งปลาให้เลยได้ไหม
นี่ครับ
ได้
เหยื่อที่ใช้นะครับ
เอาละ
เป็นลูกปลาเบ็ดสองตาเป็นมัดสลิงสองตา ไปดูกันไป ไปลงไปก่อน ลุ้นครับ เดี๋ยวกอขึ้นมาหน่อยกอขึ้นมาหน่อยครับกอขึ้นมาหน่อยกอขึ้นมาหน่อย โดน
โอ้
โดนโดน
โห
โดนโดนโดน
เอาออกก่อน ผมก็หนักเหลือเกินไม่รู้หนัก
เอ้ย
มาแล้ว
ใสสวย
มาแล้ว
เอาผ้ามาผ้ามา
มาแล้ว
ผ้าจับ
ไม่ใช่เรามานะไก่มา
โอ้ย
วางมือนะครับ
สวย โอ้ยเลย นะครับเขี่ยวไปครับ ไป หย่อนไป โยนจุ้ม ลุงครับ กอขึ้นมาหน่อยกอ
เอาแล้วครับเนี่ย
โยกโยกครับโยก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 นะครับ
ไต่คิด
ที่นั่งมัดเบ็ดครับมั่งมัดเบ็ด เสร็จแล้วครับมาลุ้นกันต่อนะครับ โยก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 เฮ้ย ตัวแล้วสองตัวแล้ว ไอตัวนั้นเลยที่ว่ากัดหางขึ้นมายกโชว์หน่อยลูกดูหน่อย นี่ กดเลย
สองตาลวดเลย
ที่แค่ไม่เอาครีมมาครีมน้ำแดงอยู่ไหน มันคมนะลูกฟันยังกับฟันหมา แอะเดียวอ่ะ เอากินเหยื่อลูกปลาครับ ไปอ่ะ เกี่ยวไปเกี่ยวไป
มันกินหลุดหลายรอบแล้ว
รอซาบิกิจนไม่เหลือไม่รู้กี่ชุดแล้วไปหมดอ่ะ แล้วนี่ปลาไปไหนแล้วแล้วไม่เกี่ยวปล่อยไปเหรอ
อันนี้ปล่อยไปแล้ว
ถ้ามันมาเงี้ย
ไม่รู้เลย
ฮะ มันย้อนเปล่ากอขึ้นมาดิ ไม่ใช่ปลามันกินย้อนเหรอ
ไม่น่าหรอก
มันต้องปล่อยลงลึกหรอก3 วาเพราะน้ำปลากองอ่ะ
เห็นไหม นี่มันหลุดแล้ว
เกี่ยวไหม <laughs> น้ำกระจาย <laughs> เฮ้ยหลุด โอ้ยอะไรของเขาน่ะ
ไม่ได้กระชาก
โอ้ยโอ้ยหลุด
ตาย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 
โอ้
กำลังจะกิน
อะ <laughs> ไม่ <laughs> เขาอยากได้ไงเขาอยากอัดกับตัวโอ้ยน้ำกำลังจะเข้าปากดีไม่กระทุ้งปากตัวเองอ่ะ
ผมไม่ได้
ปากก็เสือกหลุดอีกต่างหาก
กระชากอ่ะ
ฮะโดนแล้วไอ้น้องการโดนแล้วฮะ หลุดโอ้ยอะไรวะเอาแล้วเว้ยรอบหลับแล้วเดี๋ยว เช็คเหยื่อก่อนเช็คเหยื่อก่อน
โอ้
ชอบใส่อย่างเงี้ยนะ เนาะ
ครับ
กินอย่างงี้นะโอ้ย
แน่นเปี้ยเลยอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ
กำลังมึนเลย อย่างเดียว ลุ้นกันต่อครับลุ้นกันต่อ อยู่ไม่อยู่
ไอแดงหรือเปล่าอยู่
อยู่ไม่อยู่
ไอแดงหรือเปล่า
แดง
นั่นไง โอ้ย
โอ้ย
ใส่ลุงใส่ลุง
น้ำหนักสู้ไอ้ตัวหลุดไม่ได้
คนละเรื่องนะ
คนละเรื่องเลย ใส่นะถังไหนก็ใส่ไป ยาวๆกลัวเป็นประสาทกลัวมันจะขาด สีขนสีขนไอ้เปี้ยไอ้ขนสีขน เดี๋ยวตักให้ผมด้วย ตักตักตักเดี๋ยว ตัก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 เดี๋ยว
ผลอยู่
รอจังหวะปั๊บ โอเค
อ้าว โอ้ย ดึงขึ้นหน่อยดึงขึ้นหน่อยเดี๋ยวมัน
อ่ะมา เดี๋ยวมันจะ
ครับ
เบ็ดเข้าตาสวิงโอ้เกี่ยวตา
โอ้ ฟาว
โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ปลามันฟาว
ฟาวก็ช่างอ่ะฟาวก็ยอมอ่ะ โอ้ยตัวขนาดนี้
โอ้ยนี่
โอ้ยฟาวก็ยอม
ไปซื้อนี่ ตัวเล็กโลยัง70-80เลยอ่ะ
เนี่ยนะ
เอ๊ะโล200 กว่าหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจผมไปซื้อที่ไอ้เนี่ย
โอ้ย อุ้ยแหละ เนาะ
โอ้ใหญ่ใหญ่
วาซาบิ
โอ้ ทำไมผมไม่ได้อย่างนี้บ้างเนี่ย อุตส่าห์เอานี่นะ
สะใจอย่างเงี้ย ฮะ ช้อนเลยอะ
อย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะ
ครับครับค้างไว้อยู่ เกี่ยวไปนะ มันยกไม่ได้นะครับติดปลายปาก
ปล่อยไหม
กลัวมันหลุดไปเสียดายแย่เลย
โอ้ไม่ได้ดิ ห
หลุดแล้วไม่ได้ด้วยนะ
ลุดนี่ค่าเรือเหลือครึ่งหนึ่งนะ
<laughs> เอางั้น <laughs> งั้นต้องเอาสวิงแตกแล้วประคองให้ดีโอ้ยนี่สิ
โอ้ย
ไอตัวของนายเอกอะของผมก็ไหนใหญ่กว่าปะ
อันนี้ เขาอะไรอะไก่
ฮะสายบัวครับ
ไอ้พวก
ครับเขาจะเรียกสายบัวกัน
ไม่โคตรสวยเลยอ่ะ
นี่ บางคนเขาก็เรียกแสงนีออน
ครับ
ครับส่วนมากก็มีแต่สายบัวนั่นแหละครับ บางคนก็เรียกแสงนีออนไงมันแสงสีเนี่ย
ใช่
โอ้
ปลาตู้ถ้าเป็นปลาตู้นี่กัด
ปล่อยไหม
นะ
ปล่อยนะ
ปล่อย
ปล่อย
เหลือครึ่งหนึ่งนะ
<laughs> เออเหรอ จะรอดไหมนะ
ไม่น่ารอด
ดีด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  ครับดีดแบบผมบอกอ่ะดีดดีดดีดเผื่อฟุกโอเค เอ้ยโอ้ยตกเองยกเองมันกลืนน่ะนะเอก
มันมุดอ่ะโอ้มันอยู่ในคออ่ะ
ล้วงได้ป่ะเดี๋ยวเอาครีมก่อน เดี๋ยวครีมก่อน
อู้ใช่แย่จัง
ได้จับได้จับปากได้
ฟันแม่งโคตรคมเลยอ่ะ
บาสกลืนเข้าคอนู่น
ดีนะที่มันปากใหญ่อะไม่งั้นเรียบร้อย
ฮะ สายโหด
เอามาทั้งไส้แล้วแบบนี้ โอ้ยขอบพระคุณครับโอ้ยดูดิ ดูเส้นเอ็นดิ
ไอ้นี่มันรอบภาษาครับเปล่า
อ๋อ โดนหินน่ะดิ
มันฉีกอ่ะ ดึงเสี้ยวออกไปเลย ครับดึงเสี้ยวออกไปเลย อย่าตัดดึงเสี้ยวไปเลย
ดึงอย่างนี้เหรอ
ครับครับมันนะแค่นั้นเอง
ได้อยู่ได้อยู่
ได้ยะ
ครับ
เละงานนี้
ได้เลยนะเสียดายมาก แค่นี้ก็เอาใช่ไหม
เอาคัดเอาปลาสากเอาไว้ตะกร้าก่อน
ตัวใหญ่เนี่ย
นะ
ตัวใหญ่
แล้วไม่เอาขึ้นมาสัก20ตัวตัวใหญ่ๆ
ก็นั่นน่ะ
กำลังปลุกผมขึ้นมาเดี๋ยวทำไมตัวใหญ่อย่างงี้ ผมเห็นตัวเล็กๆผมก็เลยไปนอนดีกว่า
โอ้เยอะที่แรง
อันนี้คัดเลยไหม
เลย
เอาไปกินบ้างนะไต
ผมจะเอา
เอาอะไรเอาไปเลย
อันนี้ปลาสาก ห่วงผมทำไมผมอยู่ทะเล
ฮะ
ผมอยู่ทะเลไม่ต้องห่วงผมหรอก
อยู่ทะเลก็ต้องออก
อยู่ทะเลผมก็กินปลากระป๋องไง
ไตอะตกเกินครึ่งอ่ะดูดิ
อยู่ทะเลกินปลากระป๋องไง
ผมว่าปล่อย
นี่ยังดีนะไตตกเกินครึ่ง ปกติเราตกลงกันว่าเราพักอยู่ที่รีสอร์ทแล้วให้ไตกับลูกออกมา2 คน
<laughs> ป่านนี้สบายแล้วเนาะ
เห็นไหม
ไม่เมาเลยเนาะ
ใช่ปาโต
ว่ากันไป <laughs>
รอบต่อไปก็ไปเช็คอินที่พัก
โอ้
วันนี้เขาบอกว่าทำไมจองที่พักแล้วไม่มาสักทีวะ
บรรยากาศ
ถ้าพูดถึงนะเฮียพงมานะ ผมว่าสองหลัวขึ้นนะต้องมีอ่ะ เฮียพงเขาสู้ตายนะเฮียหัวล้านอ่ะ
อ๋ออันนี้เขาสู้ตาย
สู้ตายสู้ตายจริงๆ
อันนี้เขาสู้ตาย
โอ้โหเขาไม่ยอมอ่ะ
เดี๋ยวไว้ ทริปต่อไปแล้วเขาว่ากัน
ไม่เขาสู้ตายเพราะออเดอร์เขาเยอะ
ฮะ
ออเดอร์เขาเยอะ
เขาสู้ตายเลยนะโอ้โหสามหลัวต้องมีอ่ะไต
ครับ ท ริปต่อไปค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
เขา ไม่เขาสู้ตายแต่พวกผมอะตาย
ไต ถ้าไต
เอาแค่หอมปากหอม
โอ้นี่ ไป เอาของขึ้นมาลูก
นะ